สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mysterious Channel ช่องแห่งความลึกลับกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ ถ้าจะให้คุณผู้ชมลองนึกถึงเหล่าภูตผีหรือ monster ในจักรวาลหนังอย่าง The Conjuring แล้ว ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่คงจะมีภาพติดตากับผีแม่ชีอย่าง The Nun หรือไม่ก็ตุ๊กตาผีแบบ Annabelle กันใช่ไหมครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ต่างจากคุณผู้ชมเลยนะครับ เพียงแต่มันมีผีอยู่ตนหนึ่งใน The Conjuring ที่เคยเข้าฉายเมื่อประมาณสัก สามถึงสี่ ปีที่แล้วเนี่ย เป็นผีที่มาพร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ชวนขนหัวลุกอย่าง LA LLORONA LA LLORONA เนี่ยเป็นตำนานผีของทางฝั่งอเมริกาใต้นะครับ เพียงแต่ยังไม่ปรากฏเป็นที่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอะไร แต่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศ MEXICO เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าและตำนานพื้นบ้านที่โด่งดังพอๆกันกับแม่นาคพระโขนงของบ้านเรากันเลยทีเดียว โดยภาพลักษณ์ของ LA LLORONA ที่เล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของคนพื้นเมือง ก็จะมีลักษณะที่เป็นผีผู้หญิง สวมชุดพื้นเมืองบ้าง ชุดเจ้าสาวบ้าง แล้วแต่ประสบการณ์ของผู้ที่เคยได้พบเห็น โดยผีตนนี้มักจะชอบออกล่าเหยื่อที่เป็นลูกเด็กเล็กแดงของชาวบ้านในละแวกที่มันปรากฏตัว และเมื่อจับได้มันจะนำไปฆ่าทิ้งทันที เพื่อสนองความแค้นและความอิจฉา โดยว่ากันว่าในขณะที่ LA LLORONA ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เธอได้สังหารลูกของตัวเองด้วยการจับกดน้ำพร้อมกันถึงสองคน เพื่อประชดสามี ผู้คนที่เคยพบเห็นเล่าว่า LA LLORONA มักจะปรากฏตัวในชุดสีขาวเดินอยู่ในบริเวณที่เป็นริมฝั่งน้ำ โดยที่เธอจะร้องโหยหวนตลอดเวลาว่า แหวนของข้าของไม่ใช่ครับ เธอจะร้องว่าลูกจ๋าลูกรักของแม่ และถ้าเธอจับเด็กคนไหนได้ เธอจะคิดเองเออเองทันทีว่าเด็กคนนั้นคือลูกของเธอ เพียงแต่เธอไม่ได้พากลับไปเลี้ยงนะครับ แต่เธอจะจับเด็กคนนั้นไปฆ่าทิ้งโอ้ยผีใจร้าย และเท่านั้นยังไม่พอ LA LLORONA ไม่ใช่ผีที่เดินตามล่าหาจับเด็กๆแบบไม่มีสมอง เพราะถ้าหากคุณได้ยินเสียงของเธออยู่ใกล้ตัว นั่นแสดงว่าเธอยังอยู่ห่างจากคุณมาก แต่กลับกันนะครับ เพราะถ้าเสียงที่คุณได้ยินนั้นอยู่ห่างจากตัวคุณมากเท่าไหร่ ร่างของเธออาจจะยืนอยู่ข้างหลังของคุณแล้วก็ได้ ทีนี้เราลองไปฟังตำนานพื้นบ้านของ LA LLORONA กันดูบ้างดีกว่าครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องเลย แต่ผมขอยกมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันสักหนึ่งเรื่องก่อนก็แล้วกัน โดยย้อนกลับไปในอดีต มีหญิงสาวหน้าตาดีประจำหมู่บ้านแถบชนบทคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแมเรีย โดยเธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะครับ แต่ทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงชุมชนต่างๆในละแวกใกล้กันนั้น ก็รู้จักเธอเป็นอย่างดี จากรูปร่างหน้าตาที่สวยกว่าคนทั่วไปในย่านนั้น จนมาวันหนึ่งมีชายที่ร่ำรวยจากถิ่นอื่นมาพบเธอเข้า และก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ส่วนมาเรียเองก็เช่นกัน ทั้งสองจึงสานความสัมพันธ์กันจนชายคนนั้นขอเธอแต่งงาน ซึ่งถือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับครอบครัวและคนในชุมชนที่ยากจนของเธอ แต่ไม่เลยสำหรับบ้านของเจ้าบ่าวที่ร่ำรวย และเมื่อสามีเธอพาเธอเข้าไปอาศัยอยู่ภายในบ้านของเขา คนในบ้านเองก็ไม่ค่อยให้การยอมรับในตัวของเธอมากนัก แต่มาเรียเองก็อดทนและอยู่กินกับสามีจนมีลูกด้วยกันถึงสองคน แต่ด้วยงานของสามีเธอเองเนี่ยที่ต้องออกเดินทางอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลง จนวันหนึ่งเธอจับได้ว่าเขามีผู้หญิงคนใหม่ และไม่ใส่ใจเธอกับลูกอีกสองคนเหมือนเดิมแล้ว เธอจึงตัดสินใจพาลูกทั้งสองเดินออกจากบ้านไปในบริเวณริมฝั่งของแม่น้ำ และด้วยความแค้น เธอจึงประชดสามีด้วยการจับลูกทั้งสองกดน้ำจนเสียชีวิต และทิ้งร่างให้ไหลไปตามแม่น้ำสายนั้น จนเมื่อเธอเริ่มตั้งสติได้ เธอจึงออกเดินตามหาร่างของลูกทั้งสองคนตามริมฝั่งของแม่น้ำ จนในอีกหลายวันให้หลัง จึงมีคนมาพบศพของเธอนอนเสียชีวิตในสภาพที่อิดโรย แล้วว่ากันว่าเมื่อดวงวิญญาณของเธอออกจากร่าง ทูตที่เฝ้าประตูสวรรค์ถามเธอว่าร่างลูกทั้งสองคนของเธอนั้นอยู่ที่ไหน แต่เธอตอบไม่ได้นะครับ เขาจึงให้เธอกลับไปตามหาร่างลูกของเธอให้พบก่อน มิฉะนั้นก็จะไม่สามารถอนุญาตให้เธอผ่านประตูสวรรค์ไปได้ เลยทำให้ดวงวิญญาณของเธอต้องล่องลอยเหมือนกับสัมภเวสี เพื่อออกตามหาร่างของลูกเธอนับแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเรื่องเล่าของ LA LLORONA เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับตำนานกรีกโบราณอยู่บ้างนะครับ อย่างเรื่องราวของลาเมียมนุษย์กึ่งเทพ ที่คบหาเชิงชู้สาวกับมหาเทพซุส จนถูกเฮราราชินีของซุสจับได้ และด้วยความโกรธแค้นของเฮรานางจึงสังหารลูกของลาเมียที่เกิดกับซุสทั้งหมด แต่พอลาเมียทราบข่าวก็เสียสติในทันที ไล่ขโมยลูกของชาวบ้านแล้วทึกทักว่าเป็นลูกของตนทั้งหมด กับอีกหนึ่งเรื่องราวของมีเดีย ภรรยาของเจสัน จากตำนานสุดยอดหนังคลาสสิกเรื่องอภินิหารขนแกะทองคำ ที่วันหนึ่งเจสันทิ้งเธอไปมีผู้หญิงคนใหม่ มีเดียจึงคลุ้มคลั่งและตามสังหารลูกของเจสันที่เกิดกับหญิงอื่นทั้งหมด ส่วนเนื้อเรื่องของ LA LLORONA ที่ถูกนำมาสร้างใหม่และใส่ไว้ในจักรวาลของ The Conjuring จะเป็นอย่างไรนั้น คุณผู้ชมลองไปหารับชมกันดูได้เลยนะครับ โดยชื่อหนังคือ The Curse of La LLORONA แต่ในบ้านเราเข้าฉายโดยใช้ชื่อ The Curse of the Weeping Woman หรือคำสาปมรณะจากหญิงร่ำไห้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวผีๆในวันนี้ ที่ทาง Mysterious Channel ช่องแห่งความลึกลับนำมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟัง ถ้าถามผมว่ารู้สึกอย่างไรกับ LA LLORONA ก็ต้องตอบตรงๆครับว่ารู้สึกขนลุกทุกครั้ง เวลาที่ได้ดูอะไรที่เกี่ยวกับผีหรือวิญญาณ เพราะผมมองว่ามันใกล้ตัวเรามากกว่าปีศาจหรือ monster ทั่วไปตามนิยายหรือภาพยนตร์ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไร ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ แต่ที่ต้องขอกันจริงๆเลยก็คือ รบกวนฝากกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้กันด้วยนะครับ อย่างไรก็ดี หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ